สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแกล้งกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกล้งคุณแม่ของเราเองนะครับใช่ไหมโอ๊ตเพื่อน เอ้า สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแกล้งคุณแม่ของเราเองนะครับ เฮ้ยหันหน้ามาหน่อยดิ นี่ครับเราใช้งูวันนี้ครับเป็นงูปลอมนะครับไปเอาให้เขานะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าระหว่าง
นี่ครับงูนะครับ
คุณเดียวระหว่างคุณแม่เรากับพี่
นี่ครับงูครับ
กับพี่สาวเราใครจะกลัวมากกว่ากันนะครับ เพราะงั้นเชิญไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นคุณแม่ของเราเองนะครับ ซึ่งเขายืนอยู่ตรง นี้ครับหนึ่งครับเดี๋ยวจะไปครับตรงนี้
เอาอะไรอ่ะ
แม่
อะไร
ถ่ายรูปกัน เออโอ้เขาไม่กลัวอะไรเลยครับทุกคนทำไงดี ต่อไปนะครับ คนต่อไปนะครับ เราจะไปดูกัน ไปดูกันนะครับตอนนี้ครับคนต่อไปก็พร้อมแล้ว ไอ้สวัสดี
ปัญญาอ่อน
อันนี้คือน้องสาวเจ้าของช่องนะครับ แล้ว เราจะไปลองทดสอบกับเจ้าของช่องดูครับ ว่าเจ้าของช่องจะกลัวหรือเปล่านะครับ เราจะไปลองดูกันนะครับ ว่าเจ้าของช่องเขาจะกลัวหรือเปล่าไปดูกันอันนี้คือน้องสาวเจ้าของช่องนะครับ นี่ครับเราจะไปแกล้งเขากันครับ ไปแล้วทุกคนอันนี้ แอร์เกตบาท เก่งมากครับ
แข่งกันว่าใครว่า
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพัมพามพาม
เอากลัวไม่ไหวเลยครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เราจบคลิปกันเลยนะครับ จบไปแล้วกับคลิปแกล้งนะครับ คลิปการแกล้งถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ